มหาวิทยาลัยไหนรับคะแนน TOEIC บ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พี่เกดนะคะ พี่เกดจบจากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ เป็นติวเตอร์วิชา TOEIC ที่ CHULATUTOR นะคะสำหรับมหาวิทยาลัยในประเทศไทยที่รับผลสอบคะแนน TOEIC นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คณะศิลปศาสตร์หลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ รับคะแนน TOEIC ห้าร้อยหกสิบ คะแนนขึ้นไป คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์วิชาเอกภาษาอังกฤษ รับคะแนน TOEIC ห้าร้อยยี่สิบ คะแนนขึ้นไปนะคะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ รับคะแนน TOEIC ที่ ห้าร้อยสิบ คะแนนขึ้นไป คณะวิศวกรรมศาสตร์หลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ รับคะแนน TOEIC ที่ สี่ร้อยยี่สิบ คะแนนขึ้นไปค่ะ และคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ รับคะแนน TOEIC ที่ สี่ร้อยยี่สิบ คะแนนขึ้นไปค่ะ และสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจเรียน TOEIC กับ CHULATUTOR นะคะ อย่าลืม add กันมาที่แอปสีเขียวนะคะ พิมพ์ at sign CHULATUTOR นะคะ at sign CHULATUTOR นะคะ แล้วพบกันนะคะ